สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Gold Tarot นะคะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานกันซิว่าพลังงานใครคนนั้นของคุณ คนที่อยู่ในใจคุณตอนนี้ เขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดยังไงเกี่ยวกับความรักครั้งนี้ ความรู้สึกเขาเป็นยังไงอะเรามาเช็คพลังงานกัน นึกถึงหน้าใครคนนั้นของคุณเอาไว้นะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้นะ ก่อนอื่นเรามาเช็คพลังงานคุณกันก่อนว่าเออมันจะคลิปนี้มันจะตรงกับพลังงานคุณไหม ถ้าไม่ตรงเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ คลิปอ่าพลังงานหน้าไพ่อาจจะสลับกันได้ระหว่างคุณและเขา หรือไม่ก็ไม่ตรงเลยนะคะ ยังไงก็ดูให้มันเป็นเรื่องสนุก ไม่ต้องเก็บมาซีเรียสหรืออะไร เพราะมันเป็นการเปิดพลังงานโดยรวมนะคะ มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ขอให้ดูเป็นความสนุกไป ขอพลังงานครูบาอาจารย์ เปิดทางเปิดพลังงานให้กับคนที่เข้ามาเจอในคลิปนี้ด้วยนะคะ และคนรักของคุณด้วยนะ ดูซิว่าพลังงานของคุณตอนนี้เป็นยังไง พลังงานของคุณตอนนี้เหรอ เอาบอกได้เลยคุณเป็นคนที่สามารถจัดการทุกอย่างในชีวิตของคุณได้ เป็นคนที่ฉลาดค่ะ ไม่มีอะไรที่คุณจัดการไม่ได้ ตัวของคุณเองรู้สึกว่าเจออะไรที่ไม่คาดฝัน หรือความรักครั้งนี้อาจจะพัง โดยคุณก็ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้น แต่ยังไงก็ตามความรักครั้งนี้คุณยังรอคอยและก็ยังมีความมั่นคง ตัวคุณเองตอนนี้นะคะ รู้สึกว่านิ่งกำลังจะจัดการความรู้สึกสถานการณ์ตอนนี้อยู่ อ่า และความรักจะเป็นยังไงไม่รู้แต่คุณอะมีความรู้สึกว่าคุณมองเป้าหมายอนาคตที่ข้างหน้าคือความมั่นคง ถ้าความรักถ้ามันจะพังไปแล้วใจคุณก็คือ อ่ะ ไม่เป็นไร อยาก ก็ปล่อยอิสระกันไป แต่ถามว่ารอไหมก็รอ แต่อยากจะเริ่มต้นไหม อ่ะ เขาเรียกว่าอะไร อยากจะเริ่มต้นใหม่ไหม ก็อยากจะเริ่มต้น แต่ถ้ารู้สึกการไม่อยู่ตรงนี้แล้วสบายใจก็คุณเลือกที่จะให้อิสระ เป็นพลังงานที่คุณรู้สึกว่าคุณมั่นคงกับตัวเองนิ่งกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะว่าคุณโฟกัสที่ความมั่นคง ถ้าความรักถ้ามันจะพังกันไป ถ้าจะอะไรกันไปก็เอาที่สะดวกใจ คุณรู้ว่าตอนเนี้ยตัวคุณรู้ว่าคุณกำลังจะทำอะไรและกำลังจะจัดการอะไรกับชีวิตของคุณ คุณมองเป้าหมายชีวิตของคุณมากกว่าที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องความรัก คุณโฟกัสในความมั่นคงในเรื่องการเงินอนาคตของคุณมากกว่า ความรักก็คือชิวๆอ่ะ อืม มีก็ดีไม่มีก็ได้ แล้วแต่เอาที่สะดวกใจ อยากจะอยู่ก็อยู่ อยากจะไปอะไร ถ้าตรงไหนที่สบายใจก็ คุณก็จะให้มันเป็น ตามแบบที่ที่ควรจะเป็นน่ะเออ คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่าชิลสบายใจกับทุกเรื่อง ต่อให้มันจะเจออะไรที่คุณ ไม่ได้คาดคิดคาดฝัน แต่คุณเป็นคนที่ฉลาด สามารถจัดการทุกอย่างได้ อย่างมีชั้นเชิงด้วยแล้วดีด้วย อืม เป็นคนที่สุขุมในความคิด มองมองการไกล นี่คือพลังงานของคุณ ไม่ทราบว่าตรงกับของท่านใดไหม ถ้าไม่ตรงเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ นึกถึงหน้าใครคนนั้นของคุณเอาไว้นะ ดูซิว่า <laughs> เขาคิดยังไง เขาคิดถึงคุณไหม ถ้าไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน หรือถ้าห่างกันไป เขาคิดยังไงกับคุณณตอนนี้นะคะ เดทน่าจะจบกันไปแล้วนะ ไพ่ใบแรกออกมาคือเดทเลยอ่ะ อืม พวกคุณน่าจะจบกันไปแล้วนะคะ ทุกอย่างมันดูเหมือนจบอ่ะ เขามองแบบนั้นนะ แต่เขาอยากกลับมาค่ะ เขาไม่อยากให้มันจบแบบนี้เลย เขายังคิดวนๆเวียนๆเรื่องของคุณอยู่ บอกได้เลยนะคะ สถานการณ์ทุกอย่างที่มันจบอ่ะ เขายังอยากจะกลับมานะคะ ก็น่าจะคิดถึงแน่นอนอ่ะ ถ้าไม่คิดถึงคงไม่อยากกลับมา ตอนนี้อาจจะนิ่ง คุณคืออาจจะนิ่งใส่เขามากๆ ตัวคุณน่ะ ค่อนข้างที่จะไม่คิดที่จะทำอะไรแล้วกับความรักครั้งนี้ หรือตัวเขาเองก็ตามนะคะ ตอนนี้น่าจะนิ่ง น่าที่จะ ได้แต่เป็นความคิดที่ยังวนๆเวียนๆอยู่ ยังวนอยู่ในหัวอยู่นะคะ และก็อยากจะกลับมา แต่ไม่กล้าเข้าหา เขามีความรู้สึกว่า เขาไม่กล้าเข้าหาคุณน่ะ เขาอยากมานะคะ แต่เป็นความรู้สึกที่ไม่กล้า คุณอาจจะนิ่งใส่เขามากเลยอะ เนี่ยค่ะ เป็นความรู้สึกที่ไม่ได้ปล่อย ความรักครั้งนี้ มันยัง เขายังรู้สึกว่าประคับประคอง ไม่อยากให้ความรักครั้งนี้มันจบ มันสิ้น มัน มันสูญหายไปจากเขาอะนะคะ เขา แต่เขาไม่กล้าเข้าหาคุณน่ะ เออ เป็นพลังงานไพ่ที่ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาต้องขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะ บาง บางพลังงานน่ะ เป็นอะไรที่เขาต้องขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณนิ่งกับเขาเหลือเกิน เขาพยายามที่จะใจเย็นนะคะ เขามองว่าถ้าเป็นไปได้อะความรักครั้งเนี้ย เขาอยากจะมีคอมมิตเมนต์กับคุณ อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ ยังมีความต้องการคุณมากๆอยู่นะคะ ตัวเขาเองนะ ตอนนี้เขามองคุณเป็นคนยังไงคะ สายตาตอนนี้เขามองคุณเป็นคนยังไง มาดูซิ เขายังอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ เขาเพียงแต่เขาไม่กล้าเข้าหาคุณอาจจะนิ่งกับเขามากๆ เขาถึงขั้นสวดโพเขาเรียกว่าอะไร สวดมนต์อะ ไหว้พระขอพรอะ เออ ดูซิว่าสายตาที่เขามองคุณตอนนี้ เขามองยังไง คุณคงเจ็บอะค่ะ เสียความรู้สึกกับความรักครั้งนี้มากๆ เขามองแบบนั้นนะ คุณคงเสียความรู้สึกอะ เพราะความรักครั้งนี้มัน มันไม่ มันไม่ง่ายอะ เขามีความรู้สึกว่าตัวคุณเองอะเป็นคนที่ไม่ได้ยอมแพ้กับอะไร คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงกับตัวเอง เขาชื่นชมในตัวคุณมากเลยนะคะ เขาเป็นคนที่มองว่าคุณอะเป็นคนหนึ่งที่เป็นนักสู้ แต่พอเรื่องความรักดูคุณรู้สึกว่า เขามองว่าคุณอะเสียความรู้สึก ตอนนี้เขามีความ เขามองว่าคุณน่ะมีพลังกับตัวเอง ในเรื่องความมั่นคง การเงิน มันน่าจะไปเชื่อมกับพลังงานของคุณก่อนหน้านั้น เขาชื่นชมในตัวคุณอยู่แล้วค่ะ ในเรื่องการทำงาน ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทาง นักเดินทางอะค่ะ ชอบไปโน่นมานี่อะไรอย่างเงี้ย คุณคงเสียความรู้สึกกับเขามากๆ เขาชื่นชมในตัวคุณค่ะ คุณเป็นคนหนึ่งที่มีความเข้มแข็งในตัวเอง แล้วเป็นคนที่ดื้อคนหนึ่ง เป็นคนที่ขณะเดียวกันคุณเป็นคนที่อ่อนโยน ในความเข้มแข็งของคุณ ในความดื้อ ในความใจร้อนของคุณ คุณก็เป็นคนที่แบบอ่อนโยนน่ะ อยู่ด้วยแล้วมันเป็นความอบอุ่น เป็นความมั่นคง เขามีความรู้สึกว่าตอนนี้ตัวคุณเอง พุ่งไปข้างหน้าแล้วค่ะ ชีวิตของคุณมุ่งไปข้างหน้า เหมือนคุณเดินทางไปไหนเนาะ เหมือนชีวิตของคุณเหมือนเป็นคนที่เดินทางไปนู่นนี่นั่นน่ะ และขณะเดียวกันคุณมีพลังในตัวเอง เป็นคนที่เข้มแข็ง แล้วก็เหมือนกับวางอนาคตความมั่นคงให้กับตัวคุณเอง เหมือนกับพลังงานที่คุณเป็นนะคะ ขออีกสักใบนะ คุณเป็นคนยังไง นี่พลังงานของคุณเลยเห็นไหมคะ ก่อนหน้านั้น คุณมุ่งเป้าที่เรื่องการเงินค่ะ ความมั่นคงชัดเจนมาก คุณมีพลังมี power ใน ในเรื่องความมั่นคงการงาน ตัวคุณเองตอนนี้มุ่งเป้าเลยค่ะ เงิน ความมั่นคงในชีวิต อดทนอดกลั้น คุณเป็นคนที่แบบสุขุมในตัวเอง เป็นคนที่มีความเข้มแข็งต่อสู้ ในเรื่องการเงินในสู้แบบขาดใจอะความมั่นคงอะกับอนาคตของตัวเองอะคุณไม่ได้หล่อแหละอะตัวคุณเองเป็นคนที่มีความชัดเจน เป็นคนที่มีความมีพลังในตัวเองอะค่ะ ดูซิว่าเขาคิดจะจัดการยังไงกับเรื่องนี้นะคะ เขาคิดจะกลับมาไหม เอ้ยแต่เขาก็จะกลับมาอยู่แล้วเนาะ แต่คุณนิ่งใส่เขา แล้วคิดเขาคิดจะจะทำยังไงกับความรักครั้งนี้ไหมอะ อย่างนี้ดีกว่า เขาคิดจะทำกับความรักครั้งนี้ไหม ทำอะไรกับความรักครั้งนี้ไหม พูดไปก็งงเองนะคะ ตั้งสติ <laughs> เขาคิดจะทำอะไรไหม แน่นอนค่ะ ตอนนี้เขากำลังจัดการชีวิตของเขาอยู่นะคะ เขาคิดถึงคุณมากตอนเนี้ย อย่าบอกนะ <laughs> ถามว่าเขาคิดจะทำอะไรไหม พลังงานไพ่สองใบนี้นะคะ เป็นพลังงานอย่าบอกนะว่าไปทำ อ่า เขาเรียกว่าอะไร อ่า เขาเรียกว่าอะไรคะ ที่เป็นพวกสายมูอ่ะ อย่าบอกนะว่าไปทำ อ่า น้ำมันพราย <laughs> ล้อเล่นนะคะ ล้อเล่น มันเป็นอะไรที่ตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะคิดถึงคุณ แล้วก็บอกได้เลยค่ะ คนคนนี้แน่นอน ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่ๆ สายมูแน่ๆ คิดถึงคุณค่ะ พยายามจะทำทุกอย่างกับชีวิตตอนนี้ที่จะให้ตัวเองสำเร็จ เขาค่อนข้างที่จะหลงเสน่ห์ในตัวคุณนะคะ สืบส่องคุณหนักมากเลยอะ เขาพยายามที่จะจัดการเคลียร์ทุกอย่างในชีวิตของเขาเองตอนนี้ที่เป็นปัญหา อยากมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาไม่อยากให้ทุกอย่างมันจบอะค่ะ เขาจะมามอบความยุติธรรมให้กับคุณ บอกได้เลยค่ะ ก่อนหน้านั้น เขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรในสิ่งที่คุณต้องการ แต่วันนี้เขาจะเริ่มต้นใหม่กับคุณค่ะ มีความรู้สึกว่าเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณมากๆ เขาอยากเคลียร์ปัญหา ตอนนี้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณมีกำแพงใส่เขาไหม บางพลังงานจะบล็อกเขาไปแล้วไหม ตัวเขาค่อนข้างที่จะกล้าๆกลัวๆ เป็นฟีลอารมณ์ที่ไม่กล้านะคะ ตอนนี้ด้วยอุปสรรคและปัญหาที่เป็นอยู่ คุณยังไงก็เป็นที่หนึ่งในใจของเขานะคะ ก่อนหน้านั้นด้วยด้วยอะไรก็ไม่ อ่า ในชีวิตมันอาจจะไม่ชัดเจน อาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจ ได้ปล่อยกันเป็นอิสระกันไป แต่วันนี้เขารู้สึกว่าตัวคุณน่ะสมบูรณ์แบบมาก ตอนอยู่ด้วยกันนะตอนนั้นเขาอาจจะไม่ให้ความชัดเจนอะไรกับคุณ แต่วันนี้เขารู้สึกว่าตัวคุณน่ะสมบูรณ์แบบ เขาต้องทำอะไรให้มันคู่ควรกับคุณนะคะ ดูซิว่าแนวโน้มของคุณและเขาจะเป็นยังไงค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้น คุณและเขาจะเป็นยังไง เนี่ยค่ะ ยังนึกถึงสิ่งดีๆกันอยู่เลยค่ะ จะกลับมาขอคืนดีแล้วค่ะ ยังนึกถึงสิ่งดีๆของกันและกันอยู่ รู้สึกว่าคิดถึงกันหนักมาก บอกได้เลยค่ะ คิดถึงกันหนักมาก แนวโน้มสิ่งที่จะเกิดขึ้น นึกถึงสิ่งดีๆของกันและกัน คิดเยอะคิดแยะไปหมดเลยค่ะ ความรักถ้าก่อนหน้านั้น บางพลังงานอาจจะไปมีทางเลือกอื่น เป็น อ่า ไปแอบไปมีคนอื่นนอกเหนือจากของคุณแค่บางพลังงานนะ เขาก็รู้สึกว่า เขาเครียดค่ะ เขาเครียดมากในการกระทำที่ผ่านมา เขาอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ รู้สึกว่าอะไรถ้าเขาทำไม่ดีกับคุณ ทำให้คุณต้องเครียด ทำให้คุณต้องเสียใจก่อนหน้านั้น หรืออาจจะไปแอบคบใคร แอบคุยกับใคร ทั้งๆที่มีคุณอย่างเงี้ย แค่บางพลังงานนะคะ เขาอยากจะล้มหน้ากระดานใหม่หมดเลย ความรักครั้งนี้เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่ เริ่มจากศูนย์นะคะ เขาอยากจะทำให้มันดีที่สุดอะ เพราะว่าคุณน่ะดีที่สุดแล้วในชีวิตของเขา คุณก็คือคนที่เขาคิดที่จะใช้ชีวิตเป็นครอบครัวด้วย จะมีการมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ หลังจากที่ถอดใจหันหลังกันไปแล้ว จะมีการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ค่ะ ยังเห็นคุณค่าในความรักครั้งนี้อยู่ พลังงานหน้าไพ่คือตัดกันไม่ขาดค่ะ ยังไงก็ตัดกันไม่ขาดนะ มันเป็นช่วงโชคชะตา พรหมลิขิต ได้กำหนดมาให้มันเป็นแบบนี้ ต่อให้มันจะเป็นความรักที่มันรู้สึกว่าทุกข์บ้างสุขบ้าง ยังไงก็ตาม คุณจะได้กลับมานะคะ ถึงแม้ว่าจะหันหลังถอดใจกับความรักครั้งนี้ไปแล้วก็ตาม ไพ่ใต้สำรับคือหกเหรียญ มันชัดเจนมากเลยค่ะ พลังงานแนวโน้มที่จะเกิดขึ้น หกถ้วย หกเหรียญ การอ่านไพ่หกถ้วยหกเหรียญยังไงก็กลับมาค่ะ มันยังตัดกันไม่ได้ ตัดกันไม่ขาด ยิ่งมีไพ่ใบนี้มา มาบวกเพิ่ม Wheel of Fortune อีก กงล้อแห่งโชคชะตาวันนั้นอาจจะเหวี่ยง กันออกไป แต่วันนี้ จะหมุนให้กลับคืนมา คนเก่าๆ สิ่งเก่าๆ จะกลับมาขอโทษ ขอโอกาส ยังนึกถึงสิ่งดีๆที่มีต่อกัน ต่อให้วันนั้นมันจะเป็นความรักที่ทรมาน เป็นความรักที่รู้สึก มันทุกข์ก็ตาม แต่มันก็ตัดกันไม่ขาด ยังต้องมาใช้กรรม ใช้เวรวิบากกรรมกันอยู่นะคะ ยังไงก็ ยังไงก็กลับมาค่ะ จากพลังงานไพ่หน้านี้นะคะ ถ้าคิดว่าทุกอย่างจบไปแล้วไม่จบนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านด้วยนะคะ ถ้าไม่ตรงถือว่าเป็นดูเป็นละคร เป็นนิทานสนุกๆไปนะ